ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่คณะรัฐมนตรีให้ความชัดเจนได้ก็คือการเยียวยาค่ะอยู่ระหว่างการหารืองบประมาณที่จะใช้สำหรับการฟื้นฟูคนที่กำลังประสบปัญหาภัยน้ำท่วมนะคะโดยเฉพาะงบก้อนแรกค่ะที่ในแต่ละจังหวัดเนี่ยมีกันอยู่แล้ว20ล้านบาทในจังหวัดที่เผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากเนี่ยจะได้รับงบประมาณ top up เข้าไปนะคะเป็น100ล้านบาทส่วนที่2คืองบกลางค่ะกรอบพื้นฐานในแต่ละปีของทุกรัฐบาลจะอยู่ที่ 3,045 ล้านบาทแต่วันนี้คณะรัฐมนตรีก็จะพิจารณาเพิ่มเติมนะคะว่าในรายกระทรวงแต่ละกระทรวงต้องการที่จะใช้งบประมาณเพิ่มเติมของตัวเองเนี่ยอีกสักเท่าไหร่และงบส่วนที่3ก็คืองบหลักฟื้นฟูค่ะก็จะเป็นการเอางบประมาณส่วนนี้เนี่ยไปซ่อมแซมบ้านเรือนให้กับประชาชนก็บางส่วนอาจจะดึงงบกลางมาได้ถ้าไม่พอก็จะใช้เพิ่มเติมได้อีกนะคะในกรอบก็คือตั้งแต่ 15,000 จนเสียหายทั้งหลังก็คือได้ 230,000 บาทต่อหลังค่ะทีนี้เนี่ยสิ่งที่มันเป็นปลายเปิดก็คืองบตั้งเอาไว้ค่ะแต่พอจะใช้จริงๆเนี่ยหลักเกณฑ์ค่ะที่จะเยียวยาไปสู่ผู้ประสบภัยมันต้องมาตีความกันอีกนะคะน้ำท่วมคือท่วมแบบไหนระหว่างตะตุ่มกับท่วมถึงคอตีความกันยังไงความเสียหายที่บอกว่าจะจ่ายตามเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่ะเขาต้องคิดกันแบบไหนมันต้องไปอยู่ที่ดุลพินิจหรือหลักเกณฑ์อะไรอีกนั่นก็ปัญหาหนึ่งค่ะแต่ทีนี้ค่ะเรื่องของการขอรับการเยียวยาที่มันผูกโยงกับคำนิยามก็คงต้องจัดการกันให้ชัดปลายทางอย่างมากเลยค่ะสำหรับเรื่องของการจะมีบ้านใหม่อีกสักหลังหนึ่งเพราะในช่วงเวลาเกือบเดือนที่ผ่านมานี้ค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านเนี่ยเขายังคงต้องใช้ชีวิตกันแบบวันต่อวัน ยังคงพึ่งพาข้าวกล่องอยู่ค่ะไม่มีงานไม่มีเงินไม่มีรายได้หลายคนต้องสูญเสียที่พักอาศัยไปโดยที่ยังไม่รู้ว่าจะกลับมามีบ้านอีกสักหลังต้องทำอย่างไรค่ะแม้ว่าเราจะทราบกันดีนะคะว่าน้ำป่าครั้งที่8เนี่ยสร้างความเสียหายอย่างสาหัสค่ะนี่คือเรสโซนของคนแม่สายค่ะกำลังอยู่ระหว่างการฟื้นฟูเรสโซนเนี่ยอยู่ใกล้กับต้นน้ำสายอย่างมากนะคะความลาดชันมากที่สุดอันตรายที่สุดที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้คือบ้านถ้ำผาจมค่ะแล้วก็ไล่ต่อเนื่องมาที่ย่านการค้าสำคัญทั้งตลาดสายลมจอยชุมชนเกาะทรายเหมืองแดงไม้ลุงขนและปิยพร ซึ่งตอนนี้เนี่ยในแต่ละชุมชนเขาก็อยู่ระหว่างการเร่งเข้าไปฟื้นฟูนะคะแบ่งกันว่าในแต่ละโซนจะเป็นหน่วยงานไหนที่จะเข้ามาดูแลเช่นปิยพรก็จะเป็นพื้นที่ที่กองทัพเรือเข้าไปดูแลนะคะที่สายลมจอยก็จะเป็นพื้นที่ที่มีหลายหน่วยงานเข้าไปค่ะทั้งมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยทั้งกรมชลประทานแล้วก็พันธมิตรต่างๆนะคะแต่ทีนี้ค่ะดิฉันคุยเรื่องนี้กับรองศาสตราจารย์อเนกสิริพานิชกรประธานสาขาวิศวกรรมโยธาวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะอาจารย์อเนกเนี่ยได้ลงพื้นที่ไปที่แม่สายด้วยนะคะอาจารย์ก็บอกว่านี่มันเป็นเรื่องใหญ่มากค่ะสำหรับประเทศไทย เพราะสิ่งที่ไหลลงมานั่นคือความตกใจทางวิศวกรรมมันไม่เคยมีมาก่อนค่ะทั้ง mudstone และ siltstone ก็คือหินโคลนหินทรายเนี่ยแหละค่ะยกตัวอย่าง siltstone ค่ะเรียกกันภาษาไทยว่าทรายแป้งพอมันแห้งแล้วเนี่ยมันจะแข็งมากๆค่ะเคลื่อนย้ายลำบากแต่พอมันโดนน้ำมันจะกลายเป็นโคลนเปียกที่ไหลได้ในทันทีค่ะทีนี้การจัดการมันจึงยากสำหรับการฟื้นฟูค่ะ
คิดว่าอย่างนี้ครับตรงที่เป็น ส่วนที่เป็นทำพาณิชย์เนี่ยเขาคงไม่อยากย้ายนะครับเพราะว่าอย่างไรก็ตามเขาคงจะสู้นะครับแต่ส่วนที่อยู่ติดกันเนินเลยเนี่ยนะครับและในกรณีนี้ บางส่วนเนี่ย ที่เราเห็นเนี่ยนะครับ บางบ้านเนี่ยก็จะมีความเสียหายมากนะครับเนื่องจากว่าตัวลาดเนี่ยนะครับเสถียรภาพมันไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพก็เท่ากับ จะรื้อถอนอาคารเพื่อสร้างใหม่นะครับแล้วก็ในบริเวณนี้ผมคิดว่าต้องมีเจ้าภาพในการที่จะมาลงรายละเอียดกันนะครับว่าจะดำเนินการอย่างไรนะครับ เพราะว่ามันจะลำบากมากนะครับไอ้อย่างที่บอกว่าประชากรเนี่ยถูกนะครับเพราะว่าในลักษณะนี้นะครับที่เรากลัวคือมันเป็น mudstone นะครับกับ siltstone ซึ่งอันนี้ พอมีสภาพที่เรียนคุณพรวดีไปว่าถ้ามันมีสภาพที่มันโดนน้ำหรือแห้งอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีสภาพที่สลับกันเลยนะครับซึ่งอันตรายมากครับ
มันยังคงมีความอันตรายอยู่ค่ะเพราะว่าฝนยังคงตกมาให้เห็นกันอยู่อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระวังก็คือภัยซ้ำซ้อนค่ะคนที่เข้าไปช่วยก็ควรจะต้องปลอดภัยด้วยก่อนหน้านี้ทีมวิศวกรอาสาของวสท.ได้ลงพื้นที่ไปสำรวจในเรสโซนค่ะก็พบว่าอาคารที่พักอาศัยมีทั้งรื้อไปแล้วยังคงกลับเข้าไปสร้างและอาศัยในจุดเดิมได้แต่ก็จะมีพื้นที่อีกโซนสำคัญที่ไม่ควรจะกลับไปอีกแล้วเพราะไม่มีทางที่หายนะแบบนี้มันจะเกิดขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายก็คือพื้นที่ตลาดริมน้ำสายค่ะซึ่งมีการก่อสร้างรุกเข้าไปในลำน้ำบีบให้ลำน้ำแคบน้ำยกตัวสูงและก็ไหลเชี่ยวแรงกว่าเดิมและที่ไม่ค่อยจะได้พูดถึงกันก็คือระบบระบายน้ำพังอย่างมากค่ะนี่คือหัวใจสำคัญนะคะที่จะต้องวางกันใหม่ทั้งเมืองบนโจทย์ที่ว่าจะระบายน้ำอย่างไรให้ระบายน้ำได้แล้วก็ลดแรงปะทะของน้ำสายกับเมืองลงได้ค่ะขณะนี้วสท.หารือกับสภาวิศวกรค่ะเพื่อที่จะระดมสมองกันว่าจะวางแผนให้กับแม่สายอย่างไรถึงเวลาแล้วที่จะต้องหารือกันในวงใหญ่ค่ะเพราะนี่คือเรื่องใหญ่มากสำหรับความเป็นอยู่ในอนาคตของคนแม่สายที่จะต้องบอกกันให้ชัด ผังเมืองแบบนี้ที่ระดับความลาดชันองศาเท่าไหร่ไม่ควรอยู่อีกแล้วหรือตรงไหนที่พอจะกลับไปทำมาหากินได้แต่นอนอาศัยค้างคืนไม่ได้ค่ะนี่เป็นเรื่องที่มีความละเอียดอ่อนแต่ปัญหาก็คือแล้วใครจะเป็นเจ้าภาพที่จะเข้าใจและกำหนดยุทธศาสตร์บูรณาการการหารือกันได้ในระดับรัฐกับรัฐซึ่งก็คงจะหมายถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วยควรจะต้องเป็นใครค่ะ
ใหญ่กว่าครับใหญ่กว่าเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยถ้ามันมาอีกรอบหนึ่งผมว่าเขาก็คงทนไม่ไหวเหมือนกัน นะครับแล้วก็การระบายน้ำซึ่งเป็นน้ำท่าปกตินะครับฝนตกลงมาแล้วระบายไม่ได้เนี่ยนะครับมันก็จะเกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจนะครับ
ประเด็นนี้ธุรกิจ
ก็เรี ยนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่วิศวกรรมก็ตกใจนะครับเราไม่เคยพบอย่างนี้มาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องตั้งหลักให้ดีนะครับแล้วก็ถ้าพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็จัดในวงที่เป็นวงใหญ่จริงๆแล้วเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับสำหรับการไปอยู่อาศัยในอนาคตนะครับและในอนาคตเนี่ยเรียนว่าเรื่องผังเมืองต่างๆขณะนี้เนี่ยทางกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยนะครับโดยกรรมการผู้ผูกขาดเราก็จะดูเรื่องพวกนี้อยู่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับว่าส่วนไหนเป็นอะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถดำเนินการไปตามที่ส่วนราชการได้แนะนำไว้เนี่ยนะครับภาพของการเสียหายแบบนี้ก็น่าจะลดน้อยลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ